เปิดทริปชิวๆ วันเดย์ วันเดียวเที่ยวฉะเชิงเทราหากมาจากเส้นทางมอเตอร์เวย์เริ่มต้นกันที่ ไหว้พระขอพรกันที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธโสธรหรือหลวงพ่อโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดฉะเชิงเทราตามประวัติเล่าว่าหลวงพ่อพุทธโสธรได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยทวนน้ำมาและมีชาวบ้านช่วยกันอธิษฐานจิตแล้วอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วทุกสารทิศ แล้วไปต่อกันที่วัดจุกกระเชอสักการะขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณท้าวรุ่งเรืองและท้าวร่ำรวยกล่าวกันว่าหากใครได้กราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งสองจะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งจะเกิดโชคลาภทรัพย์สินแก่ผู้มาสักการะขอพรและกราบขอพรหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสวัดจุกกระเชอพระเกจิชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกง ใกล้กันคือวัดสมานรัตนารามขอพรพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางนอนเสวยสุขความหมายคือความสุขสบายความสุขบริบูรณ์มั่งคั่งพร้อมทุกด้านรื่นรมไร้ทุกข์ไร้ความเศร้าหมองอิ่มหนำสำราญมีกินมีโชคลาภจะนำความสุขสบายมาสู่ผู้บูชาถือเป็นมหามงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่ประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา ภายในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายให้สักการะผู้คนนิยมมาขอพรและทำบุญมีพระบรมสารีริกธาตุในดอกบัวกลางแม่น้ำวิจิตรสวยงามอย่างยิ่งรับรองสายบุญอิ่มอกอิ่มใจแน่นอน อิ่มบุญแล้วก็เติมพลังให้อิ่มท้องได้เลยเพราะที่นี่มีร้านค้ากว่า100ร้านให้เลือกชิมเลือกช้อปปิ้งกันอย่างเพลิดเพลิน
มินิมูล่าฟาร์มสถานที่สนุกๆสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ
ฟาร์มที่มาจากชื่อควายพันธุ์มูร่าฟาร์มควายนมเชิงท่องเที่ยวแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ถัดไปอีกนิดแวะบ้านสวนเมลอนแหล่งท่องเที่ยวเกษตรแห่งใหม่พบกับสินค้าเครื่องดื่มแปรรูปจากเมลอนหวานชื่นใจหรือจะเดินชมฟาร์มแบบชิวๆก็สะดวกสบายก่อนกลับซื้อเมลอนติดไม้ติดมือเป็นของฝากราคาย่อมเยา ก่อนเดินทางกลับหากใช้เส้นทางถนนอ่อนนุชลาดกระบัง ปิดท้ายทริปนี้ที่ตลาดเก่าคลองสวน100 ปี ตลาดโบราณที่มีอายุกว่า100 ปี ยังคงวิถีชีวิตและสภาพเดิมของตลาดและชุมชน อย่างที่เคยเป็นมา ตลาดเดี่ยวเที่ยวได้2จังหวัด คือฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ มีคลองเป็นเส้นแบ่งเขตจังหวัด เป็นตลาด5แผ่นดิน 3 วัฒนธรรม คือตลาดแห่งนี้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ส่วน 3 วัฒนธรรมคือ วิถีชีวิตการอยู่ร่วมกันของชาวไทยพุทธ ไทยมุสลิม และไทยเชื้อสายจีน ในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์บรรยากาศจะคึกคัก มีนักท่องเที่ยวแวะมาลิ้มลองอาหารขึ้นชื่อ และเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้ง ทั้งขนมของเล่นย้อนยุค อาหารขึ้นชื่อทั้งคาวหวานมากมาย เช่นเป็ดพะโล้ไข่เค็ม จ้อปู เบเกอรี่หลากหลายชนิด ขนมไทยก็อร่อยไม่แพ้ที่ไหนๆ แนะนำสายกินสายช็อปต้องไม่พลาดนะครับ วันเดียวเที่ยวได้ใกล้กรุงที่นี่ฉะเชิงเทรา